สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเอาของขวัญมาให้พี่ลูกค้านะครับใน EP ที่ 12 นะครับEP นี้ก็คือแตก 100,000 วิวแล้วนะครับ ก็ Merry Christmas แล้วก็เอาของขวัญมาให้พี่หนุ่ยนะครับ EP ที่ 12 นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ พี่หนุ่ยตัดกับเรามาครั้งที่ 2 แล้วก็ถ่ายงานไปเรียบร้อย แต่ว่ารอบ 2 ยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่ามีคิวตัดต่อคลิปเยอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศตอนเราเอาของไปเซอร์ไพรส์พี่หนุ่ยกันนะครับ โอเค มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่หนุ่ยวันนี้น้องแว่นก็เอาของขวัญมาให้สำหรับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนุ่ยนะครับ เป็นหวัดดีปีใหม่ Merry Christmas แล้วก็ได้ครบ 100,000 วิวนะครับสำหรับเคสของพี่หนุ่ย EP ที่ 12 นะครับ ทุกคนนี่ครับ น่ารักมากเลยขอกอดทีนึง <laughs> นี่ขอบคุณมากเลยที่ทำให้น้องแว่นช่องของน้องแว่นโตขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คนรู้จักร้านทรงไหน
รู้จักร้านทรงใช่
มากขึ้นเนาะพี่เนาะโอเค ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ต้องอยู่ที่ฝีมือช่างด้วยช่างฝีมือดีแล้วก็บริการลูกค้าดี
อันนี้โปรโมท ร้านได้ไหมบอกได้ไหมอยู่ตรงไหนพี่พูดเลยครับร้านพี่หนุ่ยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ่าร้านนิชาภาฟาร์มาซีค่ะอยู่หน้าวัดมาบตาพุดค่ะ
ใครอยู่แถวนี้ยังไงก็แวะมา ซื้อยา
มา
มาปรึกษา
ให้คำปรึกษาได้ค่ะมาปรึกษาได้ปรึกษาได้ทุกอย่างค่ะได้
ใช่ใช่ โอเคยกเว้นยืมเงินนะครับทุกคน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โอเคพี่หนุ่ยขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่
<laughs> อยู่กันยังไง ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณมากเลย
สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุครับ
ได้ขอบคุณใหม่อะค่ะก็ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเยอะๆขอให้ได้ลูกค้า
จ้า สาธุ
มาจากที่ไกลๆแล้วก็ให้ ร้านเจริญเติบโตให้มีหลายๆสาขาแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง
อวยพรให้น้องแข็งแรงด้วย อวยพรให้น้องแข็งแรง ค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงทั้งสองคนเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ตลอดปีและตลอดไปด้วยค่ะ
เช่นกันครับพี่สุขภาพแข็งแรงเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไลน์ก็ add ไม่เป็น
อืม
ซิมก็เพิ่งซื้อจากสนามบินมา add ไลน์ก็ไม่เป็นเข้าไปใน
ใช่ อืม
Facebook ก็ไม่มีช่องข้อความ
อืมทรงไหน
ตรงไหนคือตัดผม
อืมอืมชื่อร้านทรงไหน60บวกไม่สะดวกแก่ร้านทรงไหน
แล้วร้านอะไรอ่ะคือร้าน
ร้านตัดผมจ้ะ
สวัสดีพี่ติ๋วอีกรอบหนึ่งอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
landing ประเทศไทยวันไหนเนี่ยกลับมาจากซิดนีย์
เมื่ อวันเสาร์
แล้วรู้จักน้องแว่นทางไหนยังไงครับ
ทาง YouTube ดูอยู่ตลอดเลย
ได้ดู YouTube ก็คือ follow ช่อง YouTube น้องแว่นอยู่เนาะนะครับเป็นภาพอากาศภายในร้านของเรานะครับตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมีพี่ๆมาหลายที่เลยนะครับจากใน YouTube นะครับอันนี้ก็จะมาจากพัทยานะครับพี่แม่ยาอะไรนะแม่ลืมชื่อ ยายจ๋าบาร์เบอร์นะครับ อันนี้ก็พี่ติ๋วนะครับมาจากซิดนีย์อันนี้หลานมาส่งนะครับ อันนี้เราจากไหนนะ <laughs> นิคม อันนี้ก็เป็นลูกสาวของแม่จ๋าบาร์เบอร์นะครับ นี่ใช่ มหาซาลอน โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอน finish look กันนะครับวันนี้เป็นวันสิ้นปีที่อบอุ่นมากเลยครับ อบอุ่นตลบอบอวนแบบต้องเปิดแอร์ยังแรงเลย <laughs> เออใช่
Oh, you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known
เราคุยกัน
อืม
สวัสดีพี่ติ๋วอีกรอบหนึ่งอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
landing ประเทศไทยวันไหนเนี่ยกลับมาจากซิดนีย์
เมื่ อวันเสาร์
แล้วรู้จักน้องแว่นทางไหนยังไงครับ
ทาง YouTube ดูอยู่ตลอดเลย
ได้ดู YouTube ก็คือ follow ช่อง YouTube น้องแว่นอยู่เนาะ
ใช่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 
แล้วทำไมถึงชอบร้านทรงไหนไหนพูดให้คนใน YouTube ฟังหน่อยว่า
ก็ เห็นใน YouTube ทุก
ครับ
วิวทำออกมาแล้วมันดีอะทำกับผู้สูงอายุออกมาแล้วมันดู
ไม่ใช่สูงอายุ
ทำไมแต่เราดูกับคนสูงอายุไง
เกิดก่อน
<laughs> ใช่ดีดีทำแล้วชอบถูกใจต้องติดเรากะว่าเรามาเราต้องตามหาให้ได้
แล้วก็เจอจนกว่าจะเจอพี่ลองเล่าซิว่ากว่าเราจะเจอกันเนี่ยแบบไลน์ก็
เจอ
add ไม่เป็นซิมก็เพิ่งซื้อจากสนามบินมา
<laughs>
add ไลน์ก็ไม่เป็นเข้าไปใน
ใช่ อืม
Facebook ก็ไม่มีช่องข้อความ
อืม
หาไม่ได้เลยเราก็ไม่รู้จะ
น่ะพอดี
contact ยังไงกับพี่ติ๋ว
หลานหลานมีครูอยู่บ้างว่ารู้ๆอยู่บ้าง
อ๋อพอดีหลานอยู่บ้านฉางเนาะ
เขาก็เลยนะ หลานอยู่ระยองแต่เขามาแถวนี้บ่อย
อ๋อโอเค
เขาบอกเขาก็เลย
วันนี้ผมของพี่ติ๋วนะครับทุกคนเดี๋ยวน้องแว่นเอาผมให้พี่ติ๋วดูตอนนี้ปัญหาของพี่ติ๋วคือมันกระดกครับทุกคนนี่มันกระดกมันไม่โอเคเลยมัน เหมือนคนที่ไม่มีเอวแล้วมันกระดกเป็นตูดเป็ด
<laughs>
ทีเนี้ยวิธีการซอยและแก้ทรงก็คือซอยให้งุ้มแล้วก็ทุยเลยเนี่ย
ผมย้อน อือฮะ
ของพี่ติ๋วต้องทุยเท่านั้นถึงจะสวย
ใช่ ทวิตกี้ซอยแอทุยนะ
ได้ทวิกกี้ทุยได้เลยทุยสูงทุยกลางได้หมดเลย
เออ ใช่ใช่นะ
นี่รู้จักทวิกกี้ด้วยนะ
จริงๆเขาเรียกพริกซี่นะ
pixie cut ที่น้องแว่นเห็นและปัญหาของพี่ติ๋วก็คือเราจะต้องแก้ข้างหลังแล้วก็ทำให้เข้าทรงนะพี่ติ๋วเนาะ
ใช่ แล้ว จะหัวแบนเลยตัดผมแล้ว
เนี่ยอันนี้มัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย
หัวทุย
ได้
อยากได้แต่อยากได้ทุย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 นะ
โอเคเลยเนี่ยเพราะตรงนี้มันไม่โอเคเลยพี่ติ๋ว
จ้ะ
ได้แล้วดูนะครับ70เท่าไหร่นะครับ
74
74 แล้วแต่ดูนะครับ คือ body ร่างกายคือเป็นคนดูแลสุขภาพมากเลยเนี่ย กิน clean กินอะไรด้วยหรือไม่เนี่ยทำไม
กิน
สุขภาพดีจังเลยออกกำลังกายว่ายน้ำเหรอ
กิน กิน ออก
ใช่ไหม
เอโรบิก
อ๋อ
ขี่จักรยานเดิน
cardio heart rate เราก็โอเคเนาะ
คุมอาหารเพราะว่าความหวานเยอะ
อ๋อ
เบาหวาน
<laughs> เบาหวานมา <laughs> ต้องควบคุม
จ้ะก็เลยได้ประโยชน์ทางร่างกายไปด้วย
อ่า โอเคโอเคเดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้นะครับ แล้วก็ที่เรานัดคิวกันนี่นะครับ ตอนนี้พี่ช่างแดนก็กำลัง recheck ผมนะครับ ให้น้องปูนะครับ ทุก 3 เดือนก็จะ เจอกันนะครับ นี่ ทรงบ๊อบสายฝอนะครับ อย่าคิดว่าง่ายนะครับ ทรงนี้ไม่ได้ง่ายนะครับ เนี่ยจะเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยทุกคน สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ หลังจากที่
อุ้ย
หนู
ค่ะ
ซอยผมไป feedback เป็นยังไงบ้างคะตัวเล็ก
feedback ก็คือ IG แตกเลย
ทุกคน IG แตกเลยนะคะ นี่เห็นไหม บ๊อบใสๆบ๊อบสายฝอนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากพูดอะไรกับคนที่อยากที่จะมาตัดทรงนี้บ้าง ควรทรงนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวเล็กฝากถึงคนที่อยากตัดทรงนี้มั่งค่ะ
ทรง ทรงนี้เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายอะค่ะ คนคิดว่าตัดธรรมดาแต่จริงๆแล้ว ตัดยากมากเพราะว่าทุกหมายถึงว่าเสยซ้ายเสยขวาต้องเท่ากันหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะตัดได้ อืม นี่ค่ะ
<laughs>
หรือเกรง
โอเค เอ้ยนี่โอเค อันนี้เป็น full body นะครับ นี่ ทรงนี้พี่ช่างแดนจัดให้ครับ ก็เช็คแล้วเช็คอีกเช็คกันอยู่นั่นแหละ เช็คเช็ค เวลากลับไปใช้ชีวิตจะได้ สบาย
2 ชั่วโมงขั้นต่ำนะทรง
ใช่ 2 ชั่วโมงขั้นต่ำ อันนี้พี่วิจิตรก็เป็นบ๊อบเหมือนกันแต่ไม่ใช่บ๊อบสายฝอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ๊อบเทเบาๆนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักผมนะครับ ทรงบ๊อบทุยต่ำแล้วก็ทำให้ผมหนาขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ลูกค้าผมค่อนข้างที่จะบางมาก แล้วก็ทำการบำรุง เส้นผมเพื่อให้มีน้ำหนักนะครับทุกคน ทรงนี้ใช้ชีวิตง่ายครับ ก้มเป่าเสยจบเลย การันตี ถ้าไม่โอเคมา ถามช่างแดนได้ครับ <laughs> ถ้าไม่โอเคคงไม่มีมาถึง EP ที่ 65 แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงบำรุงครั้งที่2นะครับ ที่ร้านก็จะ บำรุง2รอบให้พี่ลูกค้านะครับ เพราะว่าผม ไม่มีผมเสียมาก <laughs> ผมไม่มีน้ำหนักเลย ก็จะอยู่ใน process การ ตัดซอยของที่ร้านนะครับ จะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ละเคสนะครับ book คิวกันมาก่อนนะครับ ทางร้านไม่รับ Walk in นะครับ ร้านจะอยู่ บ้านฉางระยองนะครับ ลงจากมอเตอร์เวย์ประมาณ 3 กิโลนะครับ ก็จะถึงเลยอยู่ทางขวามือนะครับ ถนนสุขุมวิทติดกับ สถานีตำรวจบ้านฉางนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรร้านให้นะครับ เบอร์โทรร้านทรงไหน 0958292474 นะครับ แล้วหนูหันมามองกล้องนิดนึงโอเคโพสเลย โอเค หันซ้ายหันขวาหันอะไรเลย เออนั่นแหละโชว์ไปหากล้องเลย เนี่ยน้องปูน่ารักมากเห็นไหมเนี่ย นี่มองกล้องนี่ เห็นไหมเออใช่ใช่ใช่ ก็แพนไปเรื่อยเดี๋ยวพี่ไปทำ slow speed เอา อุ๊ย โอเคพูดถึงพี่แดนหน่อยเออไหนไหนเอาเดี๋ยวพี่เอาไมค์ นี่เราพูดถึงช่างประจำตัวเราหน่อยนะคะขออนุญาตนะคะอ่ะ
ช่างประจำตัว ก็คือคิดถึงพี่แดนเวลาผมยาว
อืม
<laughs> คืออยากมาทุก3 เดือนโดนลงมนต์ไปแล้วต้องมาหาพี่แดนทุก 3 เดือนนะคะ
<laughs> อ่า
นี่ที่ไหนตัดไม่ได้นะคะต้องที่นี่เท่านั้น ให้ดูความเป๊ะของทรง
อืม ใช่จะเสยซ้ายเสยขวาก็คือเท่ากันหมดใช่
เสยซ้ายเสยขวาต้องเท่ากัน ต้องขอบคุณพี่แดนที่เสกทรงนี้ให้ <laughs> เป่าคาถามาแล้ว
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องกดตรงไหนไหมคะ
กดสีแดงเลย
อุ้ยสงสัยจะต้องซื้อทำ